อย่าลืมกดติดตามช่อง HA Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV ระดับตำนานที่ถูกพัฒนาให้เหนือขึ้นไปอีกขั้นกับ 2026 Toyota Land Cruiser 300 Prado รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว Toyota ได้ยกระดับรถรุ่นนี้ให้มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิม ทั้งในด้านเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนและการออกแบบที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและออฟโรดได้อย่างสมบูรณ์แบบ รูปลักษณ์ภายนอกของ Land Cruiser 300 Prado รุ่นปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนและสง่างามไว้เหมือนเดิม แต่เพิ่มความโมเดิร์นด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมและทรงพลังมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่แบบใหม่ ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์สี่เหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและล้ำสมัย มีไฟ Daytime Running Light แบบเส้นแนวนอนที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านข้างของตัวรถตกแต่งด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และเส้นขอบโครเมียมรอบหน้าต่างที่เพิ่มความหรูหรา ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ดูสปอร์ตและทรงพลัง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบแถวยาวเชื่อมต่อกันอย่างสวยงามพร้อมโลโก้ Land Cruiser ที่เด่นชัด ภายในห้องโดยสารของ Prado ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและเทคโนโลยีขั้นสูง วัสดุตกแต่งภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บด้วยด้ายสีตัด เพิ่มความหรูหราในทุกมุมเบาะนั่งแถวหน้าปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน ส่วนเบาะหลังสามารถพับได้แบบอัตโนมัติ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบใหม่ หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 14 นิ้วรองรับระบบ Toyota Smart Connect Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและจอแสดงผล Head Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเสียง JBL Surround Sound 14 ลำโพงช่วยสร้างบรรยากาศภายในที่เหนือระดับ ในด้านขุมพลัง 2026 Land Cruiser 300 Prado มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบใหม่ขนาด 2.4 ลิตรแบบ 4 สูบทวินเทอร์โบผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้พละกำลังรวมสูงสุดถึง 330 แรงม้าและแรงบิด 630 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time 4WD พร้อมโหมดการขับขี่ Multi Terrain Select ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนน เช่นโคลนหิมะทรายหรือหินระบบช่วงล่างใหม่แบบ Adaptive Variable Suspension ปรับระดับความแข็งอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ ทำให้ Prado สามารถขับได้ทั้งบนทางเรียบและออฟโรดอย่างมั่นใจ การออกแบบโครงสร้างของ Prado รุ่นใหม่นี้อยู่บนแพลตฟอร์ม TNGA-F ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับ Land Cruiser 300 ทำให้ตัวถังแข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง 200 กิโลกรัมส่งผลให้สมรรถนะดีขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้น การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำสูง พร้อมระบบ Dynamic Torque Vectoring ที่ช่วยกระจายแรงขับเคลื่อนไปยังล้อที่เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ทำให้เข้าโค้งได้มั่นคงและเกาะถนนดียิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นปรับปรุงใหม่ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์อัจฉริยะรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ระบบ Hill Start Assist และ Downhill Assist Control ยังช่วยให้การขับขึ้นลงทางชันทำได้อย่างปลอดภัยและราบรื่น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล Prado ใหม่ยังมาพร้อมระบบขับขี่อัจฉริยะ Cruise Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วคงที่บนพื้นผิวขรุขระ โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือเบรก ระบบนี้ทำให้ผู้ขับสามารถโฟกัสที่การบังคับพวงมาลัยได้เต็มที่ รวมถึงระบบ EKDSS ที่ช่วยปรับสมดุลช่วงล่างอัตโนมัติ ลดการโคลงของตัวรถในโค้งและเพิ่มความมั่นคงบนถนนทุกประเภท อัตราสิ้นเปลืองของระบบไฮบริดใหม่นี้อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถขนาดใหญ่แบบ Prado และยังช่วยลดการปล่อยไอเสียได้มากกว่ารุ่นก่อน ระบบแบตเตอรี่ถูกติดตั้งใต้พื้นรถเพื่อไม่ลดพื้นที่เก็บสัมภาระ ทำให้ยังคงความกว้างขวางและสะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในส่วนของราคาคาดการณ์ 2026 Toyota Land Cruiser 300 Prado จะอยู่ที่ประมาณ 3.6 ถึง 4.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก แต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยี และชื่อเสียงด้านความทนทานของ Land Cruiser แล้วถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและน่าสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์หรูที่สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน โดยรวมแล้ว Toyota Land Cruiser 300 Prado ปี 2026 เป็นการผสมผสานระหว่างพลังสมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบเหมาะกับทั้งครอบครัวนักเดินทางและคนที่ต้องการรถ SUV ที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ อย่าลืมกดติดตามช่อง HA Auto Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของเรา